ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม Fiw TV นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Fast Racing นะครับผมเป็นเกมรถแข่งนะฮะซึ่ง มีคน request กันเข้ามาพอสมควรเลยว่า
พี่เล่นเกมรถแข่งหน่อยพี่เล่นเกมรถแข่ง
ก็เลยพยายามไปหาเกมรถแข่งมาเล่นให้ชมกันนะครับ ก็เลยไปได้เกมนี้มานะครับ Fast Racing นะครับเป็นเกมที่ ไฟล์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นเกมที่เล่นได้สนุกสนุกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะไปหามาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ ใน Play Store พิมพ์เข้าไปคำว่า Fast Racing นะครับ ผมเป็นเกมรถแข่งไฟล์เล็กๆนะครับผมก็โอเค ลองเล่นกันดูครับ มา โอ้เริ่มจากแต่งรถด้วยนะครับ อะไรบ้างเนี่ย มีแต่งสีนะครับ Fiw TV ก็ต้องแดงนะครับ ลายไฟ อันนี้เป็นลายอื่นๆนะครับ ลายไม่ใส่แล้วกันผมว่าไม่สวย อันนี้คือ อ๋อกระจก โอ้โห แดงเขียว สุดยอด นี่ละกันแดงเขียว โอ้โห สุดยอดมากครับ <laughs> ลาย รถ โอเค อันนี้คือส่วนของการอัปเกรด ซึ่งตังเราไม่มีเลยนะครับ โอเค ไปครับ โอ้ สภาพของด่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมรถแข่งที่ เหมาะสมนะครับสำหรับเกมรถแข่งที่ไฟล์เล็กๆนะครับ กับภาพประกอบขนาดนี้ก็ถือว่า โอเค ใช้ได้ครับ มีรถทั้งหมด 6 คันนะครับ โอ้โห ผมอยู่หลังสุด มาวัดกัน <laughs> กระจกเขียว ไปแล้ว มอนเอาบังคับตรงนี้เหรอ โอ้โห สุดยอด เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยว มันมีให้ปรับอะไรบ้างไหมเนี่ย option โอเค เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า มีอะไรอีก โอเค นี่แหละครับ ไป เลี้ยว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  เฮ้ย โอ้โห แล้วมัน อ๋อ เดี๋ยวต้องปรับเป็นไอ้นี่ คันเร่งให้มัน auto นี่แหละ สนุกแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 5 นะครับ นั่นหนอนี่เบียดเบียดเบียด เป็นไงล่ะ เลี้ยวเลี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ speed หน่อย ตีวงในครับ ต้องตีวงใน ตีวงในเข้าไว้ครับ ตีวงใน ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่2ประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้โห แรงมาก ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ 4 อยู่ จะตีตื้นแล้ว โอ้โหเสือกมี speed อีก ว้าย จะทันไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ 3 แล้วครับ กำลังจะกวดตามที่ 2 อยู่ในขณะนี้ แข่งทั้งหมด3รอบนะครับนี่คือรอบแรก ไปแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่3นะครับไม่รู้จะกวดที่2ทันหรือเปล่า เพราะว่าเริ่มแรกมายังไม่ค่อยเข้าใจเกมเท่าไหร่นะครับก็เลยมีผิดพลาดกันบ้าง โอ้โห New Lab นะครับรอบ2แล้วตอนนี้รอบที่2ครับเทอร์โบ นะครับติดในตัด ต้องเล่นวงในเข้าไว้ต้องเล่นวงในนี่ ไปแล้วเก็บเทอร์โบ ยิงยาว สุดยอด ตัง ตอนนี้ ผมโอ้ย ลืมดูเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่3อยู่นะครับอยู่ที่3อยู่ นี่ครับ เข้ามาชิดแล้วตอนนี้ผมชิดที่2แล้วนะครับประกบตูดอยู่ตอนนี้ผมจะแซงได้หรือไม่อีกนิดเดียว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 เรียบร้อยครับโอ้โหบิน ว้าวตอนนี้ผมได้ที่2แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้หาที่1ไม่เจอเลยอ่ะคงจะกวดที่1ไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้ที่1หายลิฟต์ไปเลยนะตอนนี้ผมอยู่ที่2ด้วยความเร็ว200กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะประมาณ205 204 205นะครับประมาณ นอนโอเคครับรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย แมว ปาดเลี้ยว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  สุดยอด นะครับ เก็บเทอร์โบไปแล้วติดในตัด อ๋อตอนนี้ความเร็วขึ้นมาที่250กว่าๆนะครับ สุดยอด ปอน โอ้โหตอนนี้ผมดูจาก ตรงเรดาร์แมปนะครับทางซ้ายมือนะครับ ตรงเนี้ย รู้สึกว่าที่2กำลังจะจี้ตูดผมมาอยู่ <laughs> รีบทิ้งห่างก่อน โอ้โหตอนนี้ที่1ไปไกลมากครับตอนนี้ หาไม่เจอเลยอ่ะ ไปลุย อ๋อนปันปาน บึน บึ จะขาดใจโอเคครับก็ได้ที่2ไปนะครับ โอเค นะครับ มี map อื่นอีกไหมโอเคมี map นี้ด้วยนะครับแล้วก็มีโหมดให้เลือกเป็น normal มีแข่งกับเวลามีอะไรต่างๆเราเล่น normal ปกติ ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ตั้งเรามีอยู่ 4,400 ครับไม่ได้อัปเกรดรถเลยอย่างนี้นะครับ top speed up ครับ นี่อะไรไม่รู้นะครับอัพให้หมดครับอัพ อัพ อัพ อัพครับเหลืออีก 1,900 อัพให้หมดครับไม่เสียดายตังค์โอเคนี่แหละ รอบสองเดี๋ยวไม่ขังครับต้องใส่ลายกันหน่อยนะฮะลายไฟเลยนี่ลายไฟเป็นไง โอเคนี่แหละไปครับ ลุยอันนี้เป็นอะไร boost เพิ่มเติมเหรอ แต่ไม่พอตังค์เรามีแค่900เอง โอเคกอเลยครับ รถ คราวนี้เหลือแค่เท่าไหร่4คันใช่ไหม ไปแล้ว โอเคครับโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย ปอนปอนปอน พอรู้สึกว่าเราก็อยู่กันในแมปเดิมนะแต่เหมือนกับว่าเปลี่ยน วง อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคเพิ่งจะมาสอนเล่นกันในตานี้ทำไมมึงไม่สอนกูตาปากีวะกูไม่เข้าใจกับมึงจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้สึกว่าปากีจะเป็นเหมือนกับว่าอันนี้ก็เหมือนกับย้อนสอนกลับไปนะครับจริงๆมันก็เป็นแบบเดิมนั่นแหละครับตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่วะที่หนึ่งที่หนึ่งโอ้โห แล้วมันอะไรขึ้นมาตลอดเวลาเลยเนี่ย โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ โอเคโอเคแล้วทำไมอีตัวอักษรข้างบนมันไม่หายไปสักทีเนี่ยฮะ รำคาญ ปอนปอนปอน ครับดิฟดิฟดิฟ ดิฟดิฟ เช็คเอ้ยกดผิดครับขออภัยอ๋อ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งครับรู้สึกว่าที่สองกับที่สามกำลังจะกวดผมมาอยู่ดูจากเรดาร์ด้านซ้ายมือ โอเค ปอนปอนปอน เก็บตังเก็บตัง เข้าโค้งครับต้องเล่นวงในครับเข้าโค้งต้องตีโอ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ What สงสัยจะเป็นไอ้ boost ตอนแรกนะครับไอ้ตรงแบบเขาเรียกนะของเสริมนะครับที่มันมีให้ซื้อตอนแรกมันอาจจะมีแบบของแบบหยุดอะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะมันไม่น่าจะบั๊กนะครับ ดูแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่3เลยอ่ะโอ้โหอะไรเซ็งเป็ด ไม่ได้ไม่ยอมนั่นแหละแค่นั้นแหละตอนนี้ผมอยู่ที่2แล้วนะครับกำลังโอ้โหคงจะ ตีตามที่1ไม่ทันนะครับ โอ้โหเสียดายมากครับจังหวะสุดท้าย ในตัดของข้า ดิฟดิฟโอ้เฮ้ยชนขอบ โอ้โห ตันตอนโอ้ยังได้ที่สองเหมือนเดิมนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับผมก็จบกันไปนะสำหรับ เกมรถแข่งนะ Fast Racing นะฮะก็ แข่งไป2รอบโอ้ยเสียใจมากได้ที่2ทั้ง2รอบเลย นะครับผม ก็หากชอบนะก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดไลค์เยอะๆนะครับก็อาจจะมาทำต่อใน part ที่2นะครับผมก็วันนี้ Fiw TV ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมลาไปพร้อมกับ Fast Racing เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย